กลับมากันใน a dusty trip อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งรอบนี้เพื่อนผมไม่มา ผมก็เลยจะมาลองลุยเดี่ยวกันดูดีกว่าเหมือนกันนะครับ เหมือนมีอัปเดตอะไรอะ Plains อัปเดตฮะ Plain เนาะฮะ อ่ะไปแปลมาแล้วเขาบอกเป็นที่ราบนะครับ น่าจะเป็นแบบแนวใหม่เนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมออกยังไงเนี่ย ช่างมันไม่เป็นไร คือตอนแรกผมตกใจนึกว่าเครื่องบินแต่ที่ไหนได้คนละ plane ครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามาลองลุยเดี่ยวกันก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะรอดจะได้ถึงตอนไหนแล้วจะรอดนานแค่ไหนนะครับ แต่ก็ไปเลยก็ได้แต่ มันต้องรอผู้เล่น <laughs> โอเค รถเราตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ไปกัน นั่งรถ ไป ไม่รู้ว่าจะไปได้นานขนาดไหน แต่เดี๋ยว สตาร์ทรถ โอเค ไปกันครับ เอออ๋อลืมดึงเกียร์ขึ้น โทษ ไป เย้ ไปกัน เฮ้ย เจอบ้านอยู่ข้างหน้า บ้าน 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 เดี๋ยวเบรกก่อน เบรก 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 ปึ๊บ เบรกสิ โอเค อู้ โอ้โห รถหมุนเลย ผมว่าเราอาจจะ ถอยไปให้มันไปใกล้ๆกว่านี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ แบบไปสักนิดนึง โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ <laughs> มาจอด จอด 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 ประมาณ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ ไป ปิดเครื่อง แล้วก็ออก ไหนผม มันต้องมีคนอยู่ ซึ่งผมมี backpack อย่างนี้ถูกไหม มาวางกันครับ ผมจะไม่ได้ว่าตัวเองใส่อะไรนะ แต่อู้ อ๋อ มีดาบ แล้วก็มีระเบิดอยู่2อัน โอเค งั้นก็อย่างนี้แล้วกันเนาะ อือหือ เห็นมาแต่ไกลเลยนะ งั้นก็เราจะวางดาบของเราไว้ข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็มาเลย มาเลย โอเค เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตปึ้ม ไป ไป อย่างนี้ อย่างนี้ไป แทงมัน แทงมัน โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มีตัวหนึ่งจะตายแล้วครับ ตัวหนึ่งจะตายแล้ว นั่นแหละ ตายไปแล้วตัวหนึ่ง ทีนี้ไอ้ตัวนี้ทำไมมันไม่โดน ทำไมเลือดมันไม่ลดเลย แน่นอนลดแล้ว เราต้อง อันนี้เห็นเพื่อนผมบอกว่าเราต้องเอาส่วนที่มันเป็นแบบปลายแหลมเนี่ยไปชนมันนะครับ มันถึงจะโดน damage เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าส่วนแหลมไม่โดนมัน มันก็จะไม่โดน damage นะครับ โอเค ในนี้มีของอยู่ครับ งั้นเดี๋ยวผมเก็บเข้า inventory ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาสำรวจว่ามีอะไร อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันจะไม่มีอะไรอ่ะ มีเหรียญนะครับ เอาจริงดิ คือเรามาตรงนี้เพื่อแค่นี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ อย่างน้อยก็ยังมีอันนี้ครับ มี ระเบิดให้เราอีกอันนึง grab ใส่ inventory ไป grab อันนี้มา ไม่ใช่ ใส่ inventory ปุ๊บ โอเค งั้นเราก็เก็บ backpack ของเราก่อน ผมอยากรู้ว่าถ้าเราไม่เก็บ backpack มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม หรือว่าจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ก็อย่าเสี่ยงดีกว่า <laughs> ไปกัน นั่งลง ไปกันต่อครับ อู้ข้างหน้ามีหอประภาคารไหมหรือมันคืออะไรสักอย่างแต่ตอนนี้มันมืดแล้วอะ มืดแล้วครับเรา มีไฟหน้ารถอยู่ใช่ไหม เปิดยังไง เปิดไฟหน้ารถยังไงหรือว่าเราลืมใส่มาเหรอ ไม่มั่นใจแต่ตอนนี้อ๋อไม่อยู่นู้นเดี๋ยวเบรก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 ผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะงั้นก็ดับเครื่องไปดับเครื่องแล้วเราจะออกจากรถกันครับหู what อะไร อะไรมันคืออะไรเข้ารถก่อนเข้ารถเข้ารถนั่งนั่งผมไม่มั่นใจว่าเมื่อกี้คืออะไร ทำไมมันเหมือนมีอะไรยิงมาใส่เรา ผมว่าเราควรรอเช้า ไม่รู้คืออะไรน่าจะมีอะไรยิงมาครับแต่เดี๋ยวรอเช้าก่อนโอเคโอเคนี่ไงจะเช้าแล้ว ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะเมื่อกี้ มันคืออะไร หอมันมาจากหอ ไม่มั่นใจมา ผมว่าเราจะต้องเตรียมสู้ครับไม่รู้ว่าเมื่อกี้คือเลื่อนมาลดเพราะอะไรอ่ะนะ แต่อ่ะเอานี่มาก่อนมาเตรียมตัว นั่นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ พระจันทร์เหรอ อ๋อเป็นพระจันทร์ที่แบบว่า layer ผิดอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> งั้นก็เราเข้ามาโอ้สวัสดี mutant เอาแล้วดาบเรา ดาบเราอยู่ไหน โอ้แล้วมันก็มาซะแล้ว สวัสดีขอวิ่งไปตั้งหลักก่อนผมต้องปิดประตูรถก่อนก่อนที่ mutant มันจะเข้ารถเรามาครับปิดสิปิด ปิดปิด นั่นแหละโอเค ขออนุญาต แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะสวัสดี mutant ขออนุญาต นี่แน่นี่แน่ไปจ้วงไปจ้วงมันจ้วงมันจ้วงมันไปอย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเคนั่นแหละไปเลยทีนี้อะไรอีกตัวหนึ่งผมว่าเราสามารถที่จะวิ่งจุกมันได้นะแบบปึ๊บเนี่ยแล้วก็ใช้อันนี้แบบสู้มันไปด้วยครับแล้วก็นั่นแหละสู้ไปไปตายไปสิตายไปนั่นแหละเดี๋ยวเอาไปเก็บใน ไม่รู้ว่าในหอนั้นมันจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ hunger เราลดมาเหลือแค่ประมาณครึ่งเดียวแล้วครับฉะนั้นเราก็ต้อง ผมวาง inventory ของเราไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไหนดูซิมี mutant อีกตัว เดี๋ยวผมขอเข้าไปสำรวจหน่อยว่าไม่มีอะไรเลยครับมันไม่มีอะไรเลยครับมันไม่มีอะไรเลยครับมันไม่มีอะไรจริงๆมีแต่ไฟฉายซึ่งเราไม่ต้องการโอเค โอเค โอเคหนีก่อนหนีก่อน เอาแล้ว inventory เราเหมือนมันจะเก็บให้แล้วเหรอ โอเค เราจะทำยังไงดีเราจะจุกมันไปก่อนดีไหมหรือว่าเราควรที่จะ ผมว่าเราควรที่จะปื้อแป๊บนึงไม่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 ขอเก็บดาบปึ้มมา มันไม่เก็บให้ซะอีกมาเก็บปึ๊บปึ๊บมานี่มามานี่มามานี่สิไปสิไปสิไปไปโดนจ้วงไปนั่นแหละนั่นแหละเอาให้ ตายไป ยังไม่เห็นตายเลยไปไปสิไปสิเฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละ โอเค เราต้องรีบแล้วครับทุกคน เพราะว่า hunger เรามันครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย ครึ่งหนึ่งแล้วครับ หาอาหารไม่เจอเลยอ่ะ โอเค มันดูเหมือนจะเริ่มมืดแล้วครับ ใช่ไหมมันมืดเนาะ โอเค มันมืดครับ อ่าฮะ เอ้ยทำไมมันดูเหมือนไม่ใช่มืดปกติ โอ้ ฝนตก โอเคจำได้เลยครั้งที่เราโดนฟ้าผ่าครับ ฉะนั้นเราทำอะไรไม่ได้นอกจาก ที่เราโดนอะไร แล้วตอนนี้เราอยู่ไหน โอ้ ไม่ตอนนี้เราผมอยู่ไหน ผมมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็เราก็ อยู่ไหนอะ ตอนนี้เราอยู่ไหน อ๋อ แต่ตอนนี้เราขับไปเรื่อยๆอยู่ครับ โอ้ เราโดนฟ้าผ่าปะเนี่ย อ๋อ แต่ขับอยู่ขับอยู่ขับอยู่โอเคขับอยู่โอเคถือว่าโอเคครับ เราขับอยู่ถือว่าโอเค แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เราขับไปไหนคือมันมืดมากจนผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะโอเค โอเค ต้องอาศัยตอนที่มันแบบฟ้าผ่าครับ เราถึงจะมองเห็นได้ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ขับออกนอกเส้นทางไปขนาดไหนแล้วนะ หรือยังไงแล้วนะ คือมันมืดมากอะแล้วผมมองอะไรไม่เห็นเลย วัด ผมขับไปก่อน ผมเห็นอันนี้มันคืออะไรอะเรากดอะไรได้แต่เหมือนเราไม่ได้ใส่ไฟหน้ารถมา เอ๊ะ แต่เหมือนตอนนี้มันหยุดเหรอ อ๋อ แล้วฝนก็หายไปแล้วด้วย เราควรออก แล้วดูเหมือนว่าเราจะ อ๋อ เราก็ขับออกนอกเส้นทางมาอยู่นะ เดี๋ยว ไฟฉายของเราที่เราเตรียมมายังอยู่ไหม ยังอยู่ มา เก็บมา ขอเอาออกมา นั่นแหละ โอ้โห เราออกนอกถนนมาขนาดไหนอะ โอ้ อันไหนคือถนนจริงกันแน่ เดี๋ยว อันไหนคือถนนจริง ผมสามารถที่จะ เดี๋ยวก่อน ฝากระโปรงรถเปิดไว้ก่อนก็ได้ ผมไม่มั่นใจว่า เหมือนรถเราจะขยับอยู่ด้วยนะ ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็นั่ง นี่ไง เรานั่งได้อยู่ครับ ถ้าเรามีไฟฉาย อย่างนี้ก็ยังได้อยู่แต่ ตอนนี้ต้องรีบแล้ว เพราะว่า <laughs> hunger เรา งั้นก็ทิ้งมันไป ไป เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่ น้ำมันหมด น้ำมันหมดใช่ไหม เช็คก่อน เยี่ยม เราไม่ทันทำอะไรเลยน้ำมันหมดแล้วครับ <laughs> โอเคครับทุกคน เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ โอ้เมื่อกี้ โอเค มีบ้านอยู่พอดีข้างหน้าเลย คือตอนนี้เนี่ย ผมมีอยู่2อย่างครับทุกคน คือ1เลย ตอนที่ผมเติมน้ำมันตอนแรกเนี่ย ผมลืม เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน โอ้ my god พายุทราย โอเค เราต้อง ถ้าเราเจอนี้ ปกติที่ผมทำก็คือดับเครื่องครับ แล้วรออย่างนี้ไปก่อน โอเค คือตอนนี้เนี่ย คือ ผม ทำแก๊สรั่วครับ เพราะว่าผมลืมปิดอะไรอะตรงน้ำมันอะถังน้ำมัน มันก็เลยรั่วจากตอนแรกอะ ผมได้เติมประมาณ5ลิตรอะเอ้ย ประมาณ9ลิตร ตอนนี้เหลือประมาณ6ลิตรนะครับ ก็จะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไปได้ เขาเรียกอะไร ได้อาหารมาเยอะมากเลยนะครับ ผมไปสู้กับมิวแทนคนนึงมา ไปเจอบ้านหลังนึงที่แบบว่า โอ้โห อาหารเยอะมากผม ตอนนี้เก็บไว้อยู่หลังรถ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเนี่ย ถ้าทุกคนเห็นนะ ข้างหน้าเนี่ย ผมลืมปิดครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีของอะไรที่มันแบบเสียหายหรือเปล่านะ แต่ว่าผมลืมปิดฝากระโปรงรถครับ นั่นแหละ ทีนี้ก็น่าจะรอนี้ให้มันไปถูกไหม อู้ หายแล้ว งั้นทีนี้ก็ขออนุญาตสตาร์ทแล้วก็ถอยไปสักนิดนึงแล้วกันเนาะ มา เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันครับ ผมก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค งั้นก็ดับเครื่อง ไป แล้วก็ leave กัน ผมเดี๋ยวเช็คน้ำมันก่อน โอ้โห 0.5 ลิตร ตรงนี้ต้องมีแล้วนะน้ำมัน ถ้าไม่มีนี่คือจบเลยนะ ทั้งหมดที่ทำมาครับ อันนี้ 3 ลิตร อ่ะฮะ อันนี้มีอีก โอ้ อันนี้ โอ้ น้ำยังเหลือเพียบเลย มา ทีนี้ขอกินสักหน่อย อ่ะ กินขนมปังก่อนแล้วกันเนาะ มา ปึ้ม นั่นแหละ แล้วก็ปิด ปิด โอเค ไป เดี๋ยวมาเช็ค อู้ โอ้ มี mutant อยู่ครับ เพียบเลย 2 ตัวมา มา แต่เก็บมา เก็บมาสิ โอเค สวัสดี mutant ขออนุญาตแง้มประตูนิดนึงนะ หวังว่าจะมีน้ำมันแต่ ถ้าดูอย่างนี้เหมือนจะไม่น่ามี ไม่น่ามีน้ำมันครับ สวัสดี mutant ขอจี้ปื้มปื้ม โอเค ไม่เป็นไร มันออกมาไม่ได้ครับทุกคน แล้วเราก็สามารถที่จะจี้มันอยู่ตรงนี้ได้ <laughs> นี่ไง เอ้ยทำไม damage มันไม่ลดเลยอ่ะ มันไม่โดนเหรอ มันไม่โดนเลยเหรอ อ๋อ นี่ไง มีตัวหนึ่งโดน แต่มันโดนแค่ตัวเดียวเอง ไม่ เราต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เอาให้มันโดนให้หมด เอาโดนให้หมด ไปให้หมด โอ้โห โอ้โห เลือดเราครึ่งนึง โอ้โห แต่ทำไมเลือดมันไม่ลดเลย อู้ เอามันหลุดออกมาได้ โอเค ไม่เป็นไร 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 แล้วก็เพียงแค่ปื้มไปอย่างนี้ อย่างนี้ เลือดมันจะหมดแล้ว เลือดมันจะไปเลย ตายไปสิ เออ นั่นแหละ ไปแล้ว ทีนี้ก็เหลืออีก2ตัวครับ จ้วงมัน จ้วงมัน อย่างนี้ เอาอย่างนี้ไป ต้องรอให้มันออกมาให้ได้อะ แล้วมันน่าจะง่ายกว่าครับทุกคน อย่าบอกนะว่ามันบัก เข้าไปละ เข้ามาอย่างนี้ก่อน โอเค ไม่มีน้ำมันครับทุกคน แย่จัง โอ้ อย่างนี้เราก็น่าจะจบแล้วครับ ถ้ามันไม่มีน้ำมันขนาดนี้ ขออนุญาต ปึม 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 นั่นแหละ โอเค ตรงนี้เลือดมันยังจะลดอยู่ครับ ลดอยู่ ลดอยู่ ลด เลือดลดอยู่ โอเค ตายไปสิ ตายไปไม่รู้ว่าพวก mutant พวกนี้เลือดมันจะสามารถรีกลับมาแบบ พอไม่โดน damage อะไรนานๆเนี่ย มันจะแบบเลือดมันจะรีกลับหรือเปล่าอะนะ แต่ว่าจ้วงมันไปก่อน <laughs> ไปเรื่อยๆ เนี่ยตายแล้ว เอ๊ะ ยังไม่ตาย โอ้ แต่เหมือนจะมืดแล้วครับทุกคน ตอนนี้ถึงท้องฟ้าจะมืดแล้ว แต่อันนี้ตายไปก่อนยังไม่ตายอีก โอ้ my god โอเค ตัวนี้มันหลุดออกมาแล้ว ตัวนี้หลุดออกมาแล้ว มาเลย มาเลย โอเค มาสิ ไปสิ โอเค นั่นแหละ โอ้ my god โอ้ เลือดผม แต่เลือด mutant มันน้อยกว่าแล้ว สวัสดี ปึ้ม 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 นั่นแหละ ไป ทีนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งครับ แต่ตอนนี้น้ำมันเราดิปัญหา ผมว่าเราก็คงจะต้องแบบไปให้ได้เยอะที่สุด ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะ แต่ โอ้ ไม่ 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 โอ้ เลือดผมเกือบไปแล้วนะ โอเค มา เก็บกัน มาเลย ตอนนี้ต้องหาอาหารก่อน นี่ไงพริก ถูกไหม มันคือพริกหรือมันคือแอปเปิลหรือมันคืออะไรก็ <gasps> ปืน เยี่ยมไปเลย แต่ก่อนอื่น เก็บอันนี้มาก่อนครับ โอ้ ไม่ กินกล้วยก่อน เพราะกล้วยมันน่าจะเนี่ย ให้พลังงานน้อยกว่าระดับประมาณนึงนะ เอ้ย เดี๋ยว อันนี้คืออะไรน้ำมันใช่ไหม น่าจะใช่ครับ เรามีน้ำมันนะ ฮะ เดี๋ยว โอ้ แต่ตอนนี้อาหารเราเหลือเฟือเลยครับ แล้วมีปืนด้วย แต่เราไม่มีกระสุนอะไม่รู้ว่าปืนนั้นมันมีกระสุนให้เราเองเลยหรือเปล่านะ เฮ้ย pistol มีอยู่นะ อันนี้มีครับทุกคน โอเค ถือว่าดีดีดี อันนี้เราเก็บใส่ inventory เราได้ไหม เดี๋ยว น่าจะต้องไปเก็บข้างนอก เดี๋ยวก่อน มา ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเก็บได้ไหม ถ้าเก็บได้นี่ก็ดีนะ ถ้าเกิดว่ามันกระเป๋าเต็มก็แล้วเก็บได้ก็อาจจะทิ้งระเบิดไปสักอันหนึ่งเพราะระเบิดก็ไม่น่าดีเท่าปืนแล้วแหละ โอ้ โอเค ผมจะลองเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกันนะ เอาระเบิดออกอันหนึ่งก่อน เอามาเข้ามา เข้าได้ไหม เอ้ยได้ ปืนใส่ได้ ลาก่อนนะระเบิด ปึ้มใส่ร้านได้ไหม จุดยังไง อ๋อ นี่ไง จุดอย่างนี้ แล้วก็ไป หนีละ <laughs> หนีก่อน หนีก่อน แล้วก็เก็บของเลย รอมันระเบิดอย่างเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะระเบิดเมื่อไหร่ หรือมันระเบิดไปแล้วเหรอ อ้าว มันหายไปอ่ะ มันไม่ระเบิดครับ มันหายไปเลย เยี่ยม อู้ 6.9 ลิตร มาเลย ไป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  เมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ น่าจะต้องรอเช้าก่อนครับ ก่อนที่เราจะสามารถเดินทางต่อได้ แต่ก่อน อ๋อ โอเค มา เรามาดู oil ของเรา อันนี้ oil อ่ะ โอเค E to open close อ่ะ เปิด แล้วก็ fill ไปครับ 4 ลิตร มา เรียบร้อยครบแล้ว ปิดยังไง ปิด โอเค โอ้ what อ๋อ อันนี้ water ครับ แล้วก็มี oil ที่ตอนนี้เราปิดแล้วใช่ไหม โอเค น่าจะปิดแล้วครับ ทีนี้เราก็น่าจะเก็บ oil ไว้ด้วยนะ เผื่อใช้สำรองครับ มา อยู่ไหนแล้วเนี่ย มันสีดำแล้วมันมองยากจังเลย เดี๋ยว อ๋อ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ โอเค แล้วเราก็ใส่เข้าไป กองกับอาหารของเราไปครับ ทีนี้ก็ผมจะเตรียมเลประทังชีวิตแล้วกัน โอ้ my god ของร่วง <laughs> แค่นี้ปิดแล้ว แล้วเราก็จะเก็บพริกมากินเผื่อไว้ก่อนครับ แต่เมื่อไหร่มันจะเช้าสักทีอ่ะ ผมทิ้งอันนี้มาก่อน โอเค อย่างนี้ แล้วก็เข้าไปนั่ง ปึ้ม โอเค อย่างนี้ โอเค ตอนนี้ผมได้ยินเสียงลมอะไรก็ไม่รู้อะไม่รู้คืออะไรนะ หรือมันจะเป็นทอร์นาโดเดี๋ยว แต่ว่าเหมือนจะสงบแล้วนะ กินก่อนเลยแล้วกัน มันไม่เห็นเช้าสักทีหรือเกมบั๊กอะเดี๋ยว งั้นผมว่าเราก็คงจะเตรียมตัว สตาร์ทรถแล้วอีกแค่ครึ่งหนึ่งที่เหลือครับ ไปแล้ว ตอนนี้ผมไปแล้ว มันขับไปอีกได้ อ๋อ ขับอยู่ครับ ขับอยู่ แต่ไม่รู้จะขับได้อีกนานแค่ไหนอะนะ ถ้าเกิดว่าขับไม่ได้แล้วก็ ทอร์นาโดไหมทอร์นาโดอยู่ข้างหน้าไหม ผมว่าทอร์นาโดครับ ทอร์นาโดเลย oh my god ปิดดับเครื่องดับเครื่องดับทุกอย่างดับเครื่องดับทุกอย่างครับดับเครื่องแล้วดับทุกอย่างดับไปโอเค <laughs> อ้าวแล้วแก๊สเราหมดแล้วด้วยอ่ะ งั้นก็จบแล้วแหละมาไหนดูซิโอสวัสดีทอร์นาโดเอาแล้วทอร์นาโด warp หายไปเลย งั้นสิแต่ทำไมมันไม่เช้าสักทีอ่ะ ไหนขอเช็คซิผมจะลองเดินไปเรื่อยๆครับเผื่อจะเจออะไรดีแล้วก็ค่อยกลับมาได้ไหม <laughs> โอ้แล้วกว่าจะเช้าเนาะ โอเค แต่ดูเหมือนไปไกลข้างหน้าก็ยังไม่เจออะไรนะอ่ะผมลองซูมโอ้โหเฮ้ยมีบ้านอยู่หลังนึงตรงไกลนู่นเลยครับ เฮ้ยอู้นี่ไงมีเพียบเลยเดี๋ยวเราลองดูก็ได้ โอเคครับทุกคนซูมดูใกล้ๆแล้วอันนี้ไม่ใช่บ้านมันคือแค่ก้อนหิน <laughs> ที่มันมีเนี่ยคือบ้านอยู่ตรงนู่นเลยครับตอนแรกนึกว่านี่คือบ้านแบบบ้านเล็กๆนะแต่ไม่ใช่ครับแต่สุดท้ายก็อย่างแล้วก็อันนี้อ่ะมันโอ้โหแต่ก็อีกไกลอยู่นะ ประมาณหนึ่งครับน่าจะสัก200เมตรอ่ะน่าจะ1,500เมตรพอดีโอเค มาปึ้มวางอันนี้ก่อนผมรู้ว่ามันต้องใช้แน่นอนครับงั้นเราใช้ pistol มาก่อนแล้วกันเนาะ ปืนครับเพราะว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ก็น่าจะมีหลาย น่าหลายตัวเลย ขออนุญาต ปึ๊บ สวัสดีครับ มีน้ำมันไหมขอหน่อยขอน้ำมันหน่อย โดนไหมนะ ทำไมเราเข้าบ้านไม่ได้นั่นไงมาแล้วเนี่ยแหละ เลือดมันไม่เห็นลดเลย อ๋อเนี่ยแต่ตัวนี้มันจะตายแล้วไปสิทำไมมันยิงไม่โดนอ่ะ โอเคตัวนั้นตายไปแล้วเดี๋ยวต้องทำอะไรอย่างนี้หรอแบบ อย่างนี้หรอหรือยังไง เนี่ยยิงมัน มันไม่เห็นโดนเลยแล้วผมเข้าบ้านไม่ได้อ่ะวัด ตายไปแล้วตัวหนึ่งนะ ผมลองวางปืนดูซิผมเข้าบ้านได้ไหมก็เข้าไม่ได้อ่ะมันบั๊กก่อ เฮ้ยถ้ามันบั๊กนี่ก็จบแล้วนะ โอเคก็เข้าบ้านได้นี่โอ้ my god อุ้ยเข้าได้แต่เกือบจะออกไม่ได้แล้วนะ โอเคมาเลยยิง ยิงสิเอ้าทำไมมัน ไม่โดนอ่ะ ทำไมไม่โดน นั่นแหละอันเนี้ย เต็มเต็มครับ reload ยิงไปตายเลยตายไปสิตายไปนั่นแหละแล้วมันบล็อกทางเข้าด้วย สวัสดี mutant อีกตัวสวัสดีอีกตัวสวัสดีสวัสดีสวัสดีผมจะ aim ยังไงผมคลิกขวาเพื่อ aim อะไรอย่างงี้ได้ไหมผมทำอะไรไม่ได้เลยแต่ <laughs> เหมือนมันจะวิ่งหนีอ่ะเนี่ยถูกไหม ไม่ให้หนีหรอกนั่นแหละ นั่นแหละแม้ว่ามันเป็นการยิงมั่ว <laughs> โอเคทีนี้แล้วก็ต้องรีบหาของครับ place มาแล้วก็เก็บไป โอเคมีของบั๊กทะลุบ้านด้วย มาน้ำมันต้องมีนะ เข้าไปสิ เราจะไม่ไปโดนถังนั้นเพราะว่าผมรู้ว่ามัน นั่นแหละมันไม่ค่อยโอ้อันนี้ของดีไหมมันจะเป็น engine เหมือนกันนะครับเราเอา ขอหน่อยละกัน เราจะต้องไปเติมน้ำมันให้ได้ก่อนพอเราเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวเราขับมาใหม่ก็ได้นะเอาจริงแต่มันไม่มีน้ำมันน่ะดี ไม่มีครับมีเหมือน engine อีกอันนึงเหมือนกันนะถูกไหมไม่มั่นใจครับแต่อันนี้มัน bug ช่วยให้มันไม่ bug ก่อนแล้วกันเนาะแต่มันไม่มีเลยหรอจริงๆหรอ ทำไมน้ำมันมันหาไม่เจอเลยอะ What อันนี้ก็เปิดไปก็ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ งั้นแล้วก็มันผมตายไปเลยก็ได้มานี่คืออะไร โอ้ โอ้ โอเค ตัวเขียวครับใช่เลยตัวเขียวเลยใช่เลยเหมือนที่เพื่อนผมเคยเป็นเลย งั้นก็เป็นว่าคือเราก็คงไม่รอดแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวก่อน เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมไปดูนี้ก่อนละกันถ้ามันไม่รอดก็ นั่นแหละก็คง <laughs> ถ้าเกิดว่าผมไม่รอด ถ้าไม่มีน้ำมันแล้วผมไม่รอดผมก็คิดว่าผมก็อาจจะปิดคลิปเลยนะแล้วก็ครั้งหน้าผมอาจจะต้องหาเพื่อนมาเล่นด้วยนี่แหละอาจจะเป็นเพื่อนกลุ่มเดิมหรือไม่ก็จะเป็นแบบเพื่อนแบบใน public แบบว่าลองเข้าเซิร์ฟแบบสุ่มๆดูอะไรอย่างนี้ดูแล้วกันนะครับแต่ก็ เรายังมีอีกความหวังหนึ่งก็คือข้างหน้านั้นแม้ว่าจะความหวังน้อยก็ตามแต่ก็ยังมีอยู่นะ สวัสดี อู้หู โอเค เร็ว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 โอ้โหเหยียบกระเป๋าเราไปแล้วมาต้องใช้ ปืนแล้วแหละมาเลย มันไม่เก็บให้ผมกดอะไรผิดหรออ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นแหละไปไปสิไปสิไป ยิง หมดแล้วหรอ หมดแล้วหรอจริงๆหรอ สวยแล้ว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  ตามมาอยู่ครับอันนี้ก็คงไม่มีประโยชน์แล้วแต่ว่าเผื่อเราเจอแอมโมครับเราต้องเอาอันนี้ ทำไม ก็กดหยิบสิแค่นั้นแหละมันไม่ยอมหยิบให้อ่ะตอนนี้เลือดผมก็คือแบบ โอ้มีเหมือนอุกกาบาตหรืออะไรสักอย่างตกลงมาด้วยครับแต่ก็ฟันเอาให้มันตายไปก่อนตัวหนึ่งก็ได้เร็วไปสิ ไปสิ ไป อีกตัว นั่นแหละ นั่นแหละ มันเกาะหัวอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบสิไปสิตายไปไป จบ หวังว่าจะ มีเอ้ยมีแอมโม อันนี้น้ำมันไหม <gasps> น้ำมันถูกไหมเดี๋ยวขอดูก่อนว่าแก๊ส เยี่ยม เรายังรอดครับทุกคนแต่ก่อนอื่นขอลากอันนี้ออกมาก่อน ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม โอเคเหมือนจะโอเคเหมือนจะปลอดภัยดีงั้นก็เอาอันนี้มากินก่อนเลยเฮ้ยมีเลครับถูกไหมมันคือเลถูกไหมอ่ะกินมากินสิ อย่าบอกนะว่ามันกินไม่ได้แล้วผมก็เข้าใจผิดมาโดยตลอด เหมือนจะกินไม่ได้ครับมางั้นก็คงเก็บอันนี้มาก่อนไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถ มีปืนอีกอันนึงครับ มี ammo ด้วย โอเค เดี๋ยวก่อน งั้นผมก็คงต้อง ย่อได้ไหม เราย่อ เออ นี่ไงย่อออก นั่นแหละ Inventory เอามา เอา Inventory มา ตรงนี้ เฮ้ย ทำไมมัน ผมต้องวางปืนก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันยิง ไอ้นี่เหรอ หยิบมา แล้วก็ทิ้งไป ต้องใช้นี้แทนครับ F ป้าย แล้วก็เหลืออะไรนะ เราเหลือ โอ้โห ตอนนี้มัน <laughs> ammo ammo มานี่ มานี่มา เดี๋ยวใส่เข้าไป มันบั๊กก็ <laughs> ค่อนข้างบั๊กครับ ลากออกมาได้ด้วย ไม่ได้หรอ หรือว่าต้องเอาระเบิดออก อ่ะ ผมจะลองเอาระเบิด ระเบิด เอามา ออกไป อ่ะฮะ ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ <gasps> งั้นก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็เก็บไปละกัน แล้วก็เดี๋ยว เก็บไว้ แล้วก็เดี๋ยวเหลือออยที่เราจะต้องแบกกลับไปนู่นนะครับ <laughs> แล้วก็ดูซิว่ารถเราจะยังอยู่แล้วเหลือซากอะไรอีกไหมนะ โอ้ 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 what โอ้ what มันคืออะไร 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 โอ้ พายุ พายุ เลือดผมลดอย่างต่อเนื่อง ผมต้องหาพื้นที่กำบังก่อน เร็ว ทันไหม โอ้โห stamina หมดดิ เร็ว stamina เร็ว วิ่ง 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 เข้าไปสิ เออ โอ้ เกือบไปแล้ว โห ไม่อยากจะคิดสภาพรถเราเลยอะว่าตอนนี้เป็นยังไงแล้ว แล้วก็อีกอย่างครับ ก็คืออาหารเราหมดยัง เพราะว่า ผมไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ว่าตอนนี้เราจะอยู่รอดถึงไหมอะนะ โอ้ย ทำไมเลือดเราลดด้วยอะไม่รู้ หมดแล้วใช่ไหม เดินทางกลับ หมดจริงๆไหม โอเค หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค เยี่ยม เฮ้ย นั่นรถเราป่ะ รถเรา yes เจอรถแล้ว แต่มันอยู่สภาพเดิมหรือเปล่านี่ไม่รู้นะ เฮ้ย รถเรา เย้ ยังรอดครับ มากันเลย เหลืออยู่ 0.3 ครับ ไปกัน โอเค เรียบร้อย รีบปิด ปิด ปิดด้วย ไป ทีนี้ โอ้ไม่นะ แล้วมันจะมืดแล้วด้วย เร็ว ไปสิ เดี๋ยวกินข้าวก่อน ต้องกินข้าวก่อนครับ มา งั้นก็เลนี้ก็เรากินไม่ได้ถูกไหม ก็ทิ้งไปเลย แล้วก็ พิซซ่าแล้วกันเนาะ พิซซ่าก่อน โอ้ แล้วแฮมเบอร์เกอร์อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ขอร้อง แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ โอเค ไป ทิ้งเข้าไป yes รอด ทีนี้เราก็เพียงแค่ปื้ม โอเค หลังจากการเดินเล่นมาอย่างยาวนานครับ สุดท้ายก็กลับมานั่งรถแล้วไป โอเค มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนนี้ วัด น่าจะอากาศร้อนครับ โอเค ยังมี ammo ที่เรายังหลงเหลือไว้อยู่เลย ผมไม่มั่นใจแต่ผมขอกลับเข้ามาสำรวจในนี้ก่อนแล้วกันนะ ว่าตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างนะครับ เผื่อแบบว่ามีของดีที่เรายังแบบสามารถเก็บได้อยู่นะ แต่ก็เหมือนจะไม่มีแล้ว ต้องรีบแล้ว เพราะตอนนี้ เสบียงเราเหลือแค่แฮมเบอร์เกอร์แล้วครับ มีอยู่อย่างเดียว ซึ่งเราก็ต้อง รอให้แบบว่าเลือดเรา เอ้ย hunger เราแบบใกล้จะหมดแบบมากๆแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะค่อยใช้ครับ เพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์น่าจะเพิ่มเยอะอยู่นะ 1,900 กว่าแล้ว จะเจออะไรไหม แล้วก็เหมือนจะไม่เจอ โอ้ แต่มันกลางคืนละ มันมืดแล้วอะ แล้วมันมองอะไรไม่เห็นเลยครับ หรือว่าเราควรที่จะพักก่อนแค่นี้หรือเปล่า แบบ หยุดหยุดหยุด มี shop มี shop อยู่ ปึ๊บ อ๋อ แต่ shop บอกผมไม่อยากไปอะ ไม่เอา shop ได้ไหม ไปต่อแล้วกันเนาะ อู้ อ้าว ทำไมรถผมขยับไม่ได้ อย่าบอกนะ ว่า ออกยังไง <sighs> โอ้ เยี่ยม โอเคครับทุกคนก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่า น้ำมันเราก็หมดอีกแล้วเนาะ แล้วก็ขับมายาวเรื่อยๆ แล้วก็แบบไม่เจออะไรเลย แล้วก็มีแต่ความมืดมิดนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มีพายุอะไรอีกด้วยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะตายไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> อ่ะ สำหรับวันนี้ไปละครับ